สวัสดีครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์กันเนาะทั้ง สาม รุ่น iPhone สิบเอ็ด Pro สิบสอง mini สิบสอง Pro ลองมาชมกันครับ ว่ามีสีและอะไรแตกต่างกันบ้าง สิบสอง Pro สี่สีเนาะ สิบสอง mini มีเท่าไหร่ ห้า สิบเอ็ด Pro ก็เท่ากัน สี่สี สีไหนชอบก็จัดกันไปนะครับ อ่า มาดูเรื่องหน้าจอก็มี หกจุดหนึ่ง นิ้วเป็น สิบสอง Pro ห้าจุดสี่ นิ้วเป็น สิบสอง mini ห้าจุดแปด นิ้วเป็น สิบเอ็ด Pro เนาะ แล้วก็ iPhone สิบสอง แน่นอนรองรับ ห้าจี ครับ สิบเอ็ด Pro เหรอ สี่จี ดีๆ นี่เอง แต่ยังไงก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ ส่วนกล้องหลังก็น่าจะแตกต่างกันที่ตัว Telephoto นะครับ ทาง iPhone สิบสอง mini ไม่มี แล้วก็การซูมก็ได้น้อยกว่าแค่ สอง เท่า สิบเอ็ด และ สิบสอง Pro ก็ได้เท่ากัน อ่า แล้วก็มีการแตกต่างที่สแกนเนอร์ด้วยเนาะ สิบเอ็ด Pro กับ สิบเอ็ด สิบสอง mini ชิปแน่นอนครับ เป็นชิปตัวใหม่ของ สิบสอง Pro ทั้งสองตัว เอ สิบสี่ เอ สิบสาม ก็รุ่น สิบเอ็ด เนาะ แต่แบตเตอรี่ที่เขาให้ดูนี่ก็เล่นวิดีโอไม่ได้ต่างกันเลยเนาะ สิบแปด สิบเจ็ด สิบห้า ลดหลั่นกันมา สอง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็มีสแกนใบหน้าเนาะ Face ไอ ดี ทั้ง สาม รุ่น อ่า กันน้ำก็ได้ทั้ง สาม รุ่น แต่ iPhone สิบสอง นี่ได้เปรียบกว่า หก เมตร อุ้ย ถ้า หก เมตรจมไปนี่ก็ไม่น่ารอดแล้วครับ ก็เต็มที่ก็พวกเราเล่นกันก็ สอง เมตรเนาะ สาม เมตร แถวบ้านก็ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะ ก็ครึ่งเข่าสักครึ่งเมตร <laughs> แน่นอนครับ ไม่รองรับการชาร์จแบบไร้สาย สิบเอ็ด Pro เนาะ แต่ สิบสอง มีครับ ความจุก็แน่นอน สิบเอ็ด มิ เอ้ย สิบสอง มินิ ได้น้อยสุด สิบเอ็ด Pro และ สิบสอง Pro ได้เท่ากัน สูงสุด ห้าหนึ่งสอง ส่วนหน้าจอก็มาชมกันสิ อืม เป็นหน้าจอเดียวกันเป๊ะ โอ แอล อี ดี ทั้ง สาม รุ่น แต่ iPhone สิบสอง mini ความสว่างน้อยกว่าของ สิบเอ็ด Pro และ สิบสอง Pro ได้เยอะเท่ากัน ความสูงของความสว่าง มากันที่เรื่องน้ำหนักเนาะ น้ำหนักเป็นยังไงบ้างนะ น้ำหนักน่าจะตามขนาดหน้าจอเลย ผมว่า อืม แต่ สิบเอ็ด Pro แอบหนักหน่อยๆ แค่หนึ่งกรัมเอง ไม่เยอะไม่เยอะ ใครอยากเบาๆก็ไปเลยครับ สิบสอง mini หนึ่งสามสามกรัม ชิวๆ โยนก็ได้ ใส่กระเป๋าก็สบาย ไม่ไม่ใหญ่เกินเนาะ <laughs> กันน้ำก็ที่ระดับ ไอ พี หกสิบแปด ครับ ตามที่ได้พูดไปเนาะ หก เมตร และ สี่ เมตร ชิปก็แน่นอน เอ สิบสี่ ส่วนกล้อง อันนี้กล้องอะไรเนี่ย ตัวนี้จะเป็นกล้องหลัง ค่ารูรับแสงของ iPhone สิบสอง จะเท่ากัน เอฟ หนึ่งจุดหก แต่ สิบเอ็ด Pro นี้ เอฟ หนึ่งจุดแปด ก็แสดงว่า iPhone สิบสอง ขึ้นไปนั้นรับแสงได้ดีกว่านั่นเอง เพราะว่ารูรับแสงน้อยกว่า <coughs> พูดกันง่ายๆเนาะ ประมาณนี้ ถ้ารูรับแสงเยอะก็รับแสงได้น้อย ถ้ารูรับแสงน้อยก็รับแสงได้เยอะน่ะการบันทึกวิดีโอก็ไม่ต่างกันครับ ได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเรทสูงสุด แล้วก็ต่ำลงมาก็เป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมอืม iPhone สิบสอง ทั้งคู่ก็จะมี Time Lapse Mode กลางคืนเนาะ iPhone สิบเอ็ด Pro จะไม่มีแล้วครับ กล้องหน้า <laughs> ไม่แตกต่างกันเลยกล้องหน้า โอ้ย ตายตายตาย เป็นเน้นจากกล้องหลังเนาะ ใครจะซื้อก็รับชมกันเนาะ กล้องหน้าเหมือนเดิม เซลฟี่มาก็แหมอาจจะตกใจเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย <laughs> F ก็เท่ากัน F F สองจุดสอง อ๋อ น่าแตกต่างกันที่การบันทึกวิดีโอครับ เนี่ยอืม มีโหมดกลางคืน เฮ้ย มีโหมดกลางคืน <laughs> ทุย มีโหมดกลางคืนมาเพิ่มเติมครับ อืม ยังไงก็เดี๋ยวมาว่ากันเนาะ ค่อยวิเคราะห์เรื่องอื่นทีหลัง บ๊ายบาย